โปรดิวเซอร์ฟังอย่างอย่างนิวจิ๋วก็ก็ต้องเล่าเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอ
ครับ
มีมุมอะไรบ้างให้หน่อยดีมุมเนี้ยเดี๋ยวพี่ลบให้
ซึ่งมุมมอง มุมมองของพี่ลุลาน่าสนใจมาก การที่เราจะหยิบเอาความรักเก่าๆ ซึ่งมันแบบจบไปแล้ว
มุมนี้นะ
แต่เรายังยังยังให้เขาเป็น goal ในการดำเนินชีวิตต่อไปเนี่ย
ครับ
เออเป็นเรื่องบวกอยู่
มันดีมาก
อืม
ค่ะ
นะครับ โดยที่การมีการมีแบบไปทำงานอดิเรกอะไรไหมครับ หรือว่าแก้ปัญหาต่างๆ ถ้าแบบถ้าเราคิดถึงเขามากๆอะไรแบบเนี้ย มีเทคนิคแนะนำไหมครับ
ก็ถ้ามันถ้ามันไม่มีทางที่จะได้อยู่ด้วยกันแล้วจริงๆก็คงต้องหาอะไรที่ที่คือที่อะไรที่มันขาดหายไปอะ
ครับ
ต้องหาวิธีดึงมันกลับมา
ครับ
อะไรเงี้ยคือคงไม่ใช่แบบหาแฟนใหม่
อืม
อาจจะแบบอาจจะชั่วคราวไปถ้า
อืม
อืม
ถาวรเลยก็คือก็หาคุณค่าให้ตัวเองเติมให้เต็มว่าเราเก่งอะไรเราทำอะไรได้อะพอเราหาคุณค่าตัวเองเจอแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มลืมลืมเรื่องผู้ชายไปก็จะเป็นเรื่องช้อปปิ้งเรื่องอะไรเข้ามาแทน
ใช่
<laughs>
ดูแลตัวเองให้
ใช
เออ
สวยสด่งดงามทำงานให้เก่งอะไรเงี้ยเรา
ครับ
เออ
เราเชื่อว่าสิ่งอื่นมันจะแทนได้แล้ววันหนึ่งเราก็จะได้พบคนดีๆอ่า
ครับ โอ้สุดยอดมากๆเลยอ่ะปรบมือ
ดูเหมือนเก่งเนอะแต่ทำไม่ได้เลยอะ
นี่ <laughs> เป็นเป็นทฤษฎีก่อน แล้วเราค่อยเรียนรู้ไปเป็นบทบทไป
เออ
เออ
เนอะนะฮะ แล้วถือว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์พิเศษเพราะว่าแต่ละค่ายย่อยๆของแกรมมี่มารวมตัวกันหมดเลยใช่ไหมครับรู้สึกยังไงบ้างกับการทำงานร่วมกันในครั้งนี้ได้เจอกันครบถ้วนไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมหน้าพร้อมตาใช่
เจอค่ะเราเราถ่ายใช่
ถ่ายรวม สนุกมาก
ชอบ
เมาส์กันมันไปเลย
มา ครับ
ปกติเราจะเจอกันแบบหลังเวทีอะไร
คือเรา อ่
อ่า
เงี้ยไม่เคยได้แบบมา
า
แวบๆอัน
จอยกันอะไรเงี้ย
ครับ
นี้คืออยู่กันยาวทั้งวันแล้วก็มีการถ่ายรวมอะไรเงี้ยรู้สึกเขาเปิดเพลงบิว
ครับ
ใช่เราชอบ
เพลงอะไรคะ อยากมีรักรักมันก็ไม่มาเออเขา
เซเว่นเหรอเซเว่นเออ
เซ
เปิดเพลงบิ
อ๋อก็เลย
เว่น
ว
มาเต็มชุดขาว
วันนี้ชวนทานเจ
อ๋ออ๋อ โอเครู้เรื่อง
เป็นพรีเซนเตอร์
รู้เรื่องนะครับ
ก็จริงๆชอบค่ะบรรยากาศการรวมตัวของศิลปินหญิงที่เราแบบว่ามาเจอกันอะบางทีเราเราแค่หยิบเพลงของแต่ละฝั่งมาร้องแต่ครั้งเนี้ยมันเป็นเรื่องราวที่มันเอ่อหลายๆมุมมองหลายๆ
ครับ
character ที่เรามาเติมเต็มให้ความรู้สึกของผู้หญิงอะบางทีเราก็มีมุมบางมุมที่เราเข้าใจมองตากันก็เข้าใจกันอะไร
เออ มันซับ
อืม
เงี้ยอืม
ซ้อนที่ผู้ชายไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าเรา
อันนี้ไม่ได้ต่อว่าใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ตอบว่าแค่ผายมือไปทางนี้เลย
ไม่ได้ต่อ <laughs> รับมาเต็มๆเลยเมื่อกี้
เออเราแล้วเราก็สนุกเพราะว่าศิลปินหญิงในในวงการเนี่ยมันน้อยแล้วก็เหมือนเราก็พยายามเกาะกลุ่มกันไว้แล้วก็เจอ
นะ ครับ
อืมอืม
กันแล้วมันก็จะมีเรื่องที่ได้ได้แชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เยอะ
อืม อันนี้ถามลึกเหมือนแทนผู้บริหารนิดนึงเหมือนเป็นการผนึกกำลังด้วยไหมครับ เพราะว่ายุคนี้การทำเพลงค่อนข้างยากเหมือนกัน กว่าจะทำให้เพลงเพลงนึงมันแบบเปรี้ยงขึ้นมา
ก็ตอกย้ำนะ
อืม
อืม
ตอกย้ำว่าเอ่อเพลงที่มีความรู้สึกเป็นตัวแบบแทนอะมันมีเยอะเพียงแต่ว่าพอเรามารวมกันห้าคนแล้วเป็นเป็นห้าความรู้สึกที่แทนผู้หญิงเหมือนกันเนี่ยเราว่ามันยิ่งยิ่งชัดขึ้น
ครับ ครับ ทัช
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ผมว่าผู้หญิงหลายๆคนพอฟังเสร็จก็โห emotional กันไปตามๆกัน
ใช
ไม่ได้กี้แอบเปิด
่
เอ็ม วี สองเพลงอะเปิดวนอยู่นั่นแหละแล้วก็แบบโหสุดยอดเลยสองเพลงที่ทำออกมา อยากฟังเพลงถัดๆไปละ
รู้สึกว่าดูเราซับซ้อนไหมคะผู้ชายดูเรารู้สึกว่ามันมันไม่อินไหม เป็นผู้หญิงผู้หญิงเกินไปไหมอันนี้เราถามผู้ชาย
ไม่นะ ไม่นะครับ
ก็รู้สึกเหมือนกัน
มันมันก็ทัชเข้ามาเหมือนกัน มันก็รู้สึกคิดอะไรบางอย่างว่า
อืม
เอ้ย หรือบางทีเราต้องดูแลเขาอีกแบบ ต้องคิดในมุมเขาหรือเปล่า
ให้มากกว่านี้
เราก็อยากจะ
อะไรเงี้ย
อืม
ให้ผู้ชายได้ฟัง พอฟังแล้วจะได้เข้าใจในบางมุมอะไร
ครับ
อ่
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบว่าทุกเพลงจะต้องแบบเพลงของผู้หญิงเท่านั้นผู้ชาย
า อืม
อืม
ฟังได้แล้วเออ
อืม
มันจะได้แบบ get idea ว่าอ๋อ
สองฝั่ง
อาจ
ผู้หญิงกับ
อืม
จะเข้าใจกัน
ใช่
ครับ
อืม
ดีขึ้น แล้วก็จะได้เดินกันไปอย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช
ค่ะ
่
นะครับอ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายฝากเพลงของเราแต่ละคนก่อนครับ นิวจิ๋วก่อนครับ
ค่ะ
ค่ะฝากเพลงเสียงสะท้อนนะคะก็เพลงสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะที่ดอกจันหนึ่งสองสามตามด้วยรหัส
ครับ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
อ๋อ
สองสอง
สองสองแล้วกดโทรออกนะคะรวมถึง
ครับ
เอ็ม วี นะคะก็ปล่อยทาง
ค่ะ
YouTube นะคะก็จะมีทั้งหนังสั้นแล้วก็เอ็ม
อืม
วี ตัวเต็มด้วยค่ะ
ใช่ครับ พี่ลุลาครับ
ก็เพิ่งปล่อย เอ็ม วี มาได้สักพักหนึ่งนะคะไม่อยู่ชีวิตแต่อยู่หัวใจแล้วก็เพลงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ที่ท้าทายการทำงาน
ครับ
<laughs> มากๆในช่วงหลายๆปีที่ที่ทำงานมาแล้วก็พองานจบเรียบร้อยออกมาแล้ว feedback ดีเราก็รู้สึก happy ก็ถือว่าเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราพยายามกดดันตัวเองให้ทำให้ได้อย่างเงี้ยค่ะก็แน่นอนทุกช่องทางสามารถดูสามารถฟังได้หมดแล้วแต่ฝากคอมาที่
ครับ
Like เอฟ เอ็ม ด้วยนะคะ
เปิดอยู่แล้วสองท่าน คือเปิดวนตั้งแต่แบบสะทุกสามชั่วโมงตั้งแต่ก่อนมาใช่ครับ
บิวบิว
เพราะเพลงของสองท่านทั้งสองวงก็
อ่าแล้วก็เราทั้งสองคนก็เราทั้งสองศิลปินให้กำลังใจละกันสำหรับ
เปิดอยู่แล้ว ครับ
ค่ะ
สาวๆที่รู้สึกว่าเครียดเรื่องความรักแบบไม่มีทางออกไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ย
ครับ
ฝากเพลงไปเป็นเพื่อนแล้วก็สำหรับ
ครับ
หนุ่มๆก็ลองเปิดใจฟังดูโอเคผู้หญิงเข้าใจยากแต่ว่าถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเพราะว่าบางทีพูดจากันก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่
ค่ะ เปิดเพลงให้ฟังเลยแล้วกัน
เปิดเพลงให้ฟังละกันค่ะสื่อสารด้วยเพลง
โอ้สุดยอดโอเค
นะคะ
ฝากถึงท่านอื่นๆด้วยโปรเจกต์ที่เหลือครับ ที่กำลังจะคลอดออกมาเร็วๆนี้
ค่ะก็เพลงต่อไปก็เป็นศิลปินท่านต่อไปก็น่าจะเป็นคุณหญิง
ใช่ไหมครับ
หญิง
ครับ
คุณหญิงนะ
ครับ
อ่าคุณ
หญิง
ค่ะ
หญิง
รัฐา
ครับ
ค่ะก็เป็นผู้หญิงที่เรียกว่าเอ่อถ้ามองลุคของของหญิงแล้วเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง
ครับ
ลองมาฟังดูนะคะซิงเกิลต่อไปจากหญิงว่าความเอ่อมุมมองความรักของหญิงเป็นยังไง
ครับ
อืม
อ่า นะ นั่นคือสิ่งที่จะปล่อยออกมาถัดไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยทั้งสามท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลุลา คุณนิว และคุณจิ๋วครับ
เอ
โอเค และนี่คือโปรเจกต์เพลงพิเศษนะครับ การรวมตัวกันของ แกรมมี่นั่นเองกับโปรเจกต์ Her เรื่องของ Her เรื่องของเรานะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงสะท้อนก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวตามมาด้วยเพลงของลุลานะครับ